มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK วันนี้เราก็มาอยู่กันใน ARK ใน part ที่ 13 กันแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เราจะมาตีบอสเพื่อปิด mod ตัวนี้กันครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ก็ผมไปจับ Ripper มาอีกหนึ่งตัวครับ เอามาผสมพันธุ์ ได้ไข่มาใบหนึ่งนะ แต่ก็ยังไม่ได้ฟักครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบอสตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่า ป้องกันไว้ก่อนครับ เผื่อเราไม่ไหวก็จะได้ไม่ลำบากนะ ส่วน Volcanic Dodo Rex ก็ขอติดไว้ก่อนครับ น่าจะเลื่อนไป mod ถัดไปครับ คือเราจับมาก็คงไม่ได้ใช้งานครับ มา จะไหวหรือเปล่า น้องผมเตรียมยามาก็เยอะมากเลยนะ ไม่ได้เตรียมหรอก ยา คือมันมีอยู่แล้วครับ แต่มันกระจายแค่นั้นแหละ <laughs> มันกระจายไปอยู่ที่ตัวนั้นนิดตัวนี้หน่อยอะ รวมๆมามันก็ได้เยอะอยู่นะ น้อง ให้ไหวนะเอง น่าจะไหวอยู่นะผมว่า มาเองกลางวง เฮ้ยเดี๋ยว ติดอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่ามาติดแบบนี้ดิ ขอค่าหนีก่อนดิ โอ้โห180เองเหรอไอ้หมอเนี่ย เอาดิ มาไฟ บ้าบอเดี๋ยว 1,300,000 โอ้โห ไหวเดี๋ยวเอง ชิบหายแล้ว ยาใหญ่เลยเอง ยาใหญ่เลยเองโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย มัน1,300,000เลยนะไอ้หมอเนี่ย เดี๋ยวเอง ข้าบอกให้เดี๋ยวยังไงล่ะโอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย ติดอะไรวะ น้องสู้เขาน้อง บอสโหดมาก มึงเอาไฟไปแดกเลย เอาไฟไปแดกเลย โอ้ยโอ้โห ไอหมอนั่นตายแล้ว skill นี่โหดมาก เดี๋ยวเองโอ้โหเดี๋ยว อะไรกีก้ามา พี่น้อง ไอ้บอส ไอ้บอสโอ้โหอะไร มึงเสกออกมาเรื่อยๆเลย ยาอยู่ไหนยา มือเป็นระวิงแล้วเอง โอ้แม่งบอสตีหนักมาก มึงเอาไฟไปแดกเลย เออกูปาไฟรัวๆเออไฟ รัวๆเอง ไหนอะบอส ตายมึง ตายมึงโอ้โหอะไร แล้วมาทำไมอีกา มึงมาทำไม มาทำไม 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 เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะหมด โอ้โห โอ้โห พี่ แม่งเอ้ยดีนะเอามาเยอะ skill บอสแม่งโหดมาก ดอกละ1.3 ล้านเลยนะ เดทไนท์ เอ้า แสดงว่าเราขี่มันได้ดิ แล้วมันได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้อะไรเลย เอาแล้วบอส ไหนอะได้แค่อานเหรอ ฮะ <laughs> บอสเดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่นี่ เอายังไงนี่เอง มีแต่อานแต่ไม่มีตัวเรียก มันปลดล็อกเหรอวะ ยังไงวะเนี่ย หรือว่าต้องไปดูที่บ้านวะ ไม่มีนี่หว่า ตะกี้ก็ไม่ทันได้ดูอ่ะ เฮ้ยไอหมอนี่แม่งเดินช้าเลยอะ เก็บยาก่อน โอ้โหดีนะเอายาใส่ทัน <laughs> ไม่งั้นนี่แม่งเดี้ยงแน่ว่ะ ทิ้งไปเลย ไม่เห็นได้ของเลยครับ ได้แค่อันนี้อ่ะอ่านอ่ะ เทมเดทไนท์ เราต้องกลับบ้านก่อนอะ กระเป๋าแถวนี้ไม่มีเหรอ เป๋าบอสอ่ะ ก็ของมันเด้งเข้าตัวเลยนี่ โอ้โหเอง มันจะเจอไหมเนี่ย ไม่น่าได้ครับ ผมว่าเราต้องกลับบ้านอะ ไปดูที่บ้านก่อน <coughs> อะไรครับพี่ อุ้ยแม่งกระตุกมาก เดทไนท์ แสดงว่าบอสมันขี่ได้นะน่ะ เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เอ้าทำไงวะเนี่ย Nightmare Boot อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ยูทกิปเบอร์ เฮ้ยยังไงกันแน่วะเนี่ย ต้องทำไงวะ โอ้ถ้าจะตีก็ต้องตี Nightmare มีของ Ripper อันเดียว ต้องครับไอตัวพวกนี้ไปตีอ่ะ คือ ยังไงกันแน่วะ ไม่เห็นมันได้อะไรเลยอ่ะ นอกจากอ่านอันเดียว มีแต่ไฟทั้งนั้นเลยตะกี้ ต้องลองไปตีใหม่ครับ Ripper ไม่เอาละ มีอยู่นะอันนึง เฮ้ยทำไมมัน มันยังไงกันแน่วะ แสดงว่าบอสมันขี่ได้นะน่ะ เทมยังไงล่ะบอสอ่ะ ได้แต่อ่านมา บ้าบอจริง มา ทำไมไอเราเดินช้าจังวะ มาดิเอง เอาไปแดกเลย โหน่าจะปรับภาพสักหน่อยวะ ไม่เท่าไหร่อะเองอะ ไปแดกเลย ไฟของข้า นั้นแรงมาก โอ้ไฟกระตุกนี่โคตรแรงอะ เลือดลดรัวๆโอ้ปลา 3-4 ทีแม่งตาย แดกเลย แดกอีก แม่งปรับภาพหน่อยดีไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้ววะ <laughs> อ๋อ setting แบบ low หน่อยได้ไหมเอง ไม่ไหวแล้ว อย่าค้างนะมึง ชอบค้างดีจริงอ่ะ นะกูว่าแล้วค้าง ยังนี่หว่า ออตต้อมไหม เออ ขอโลก็แล้วกันนะ ไม่ไหวครับ กระตุกเกินอ่ะ โอ้นี่ขนาดมีเดียมนะ แม่เจ้า ไปแดกนะมึง เออ นี่ดิไม่กระตุกแล้ว <laughs> เออ โอ้โหแม่งตะกี้แม่งกระตุก เอาไปแดกรัวๆเลย เอาไปแดกรัวๆเลยบัคคาโน่ คาโน่ เอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ เอ้ย โอ้โห เข็มพิษกระตุกจิตจริง แล้วมันแรงซะด้วยดิไอ้ท่าเนี่ย ว่ากูต้องตีบอส2รอบแน่วะ อาโน่ อะไรบักแรปเตอร์ วันปราบบอส ไปแบก ไฟธรรมดา ไฟธรรมดา ปัดกวาดเช็ดถู เออ เข็มพิษกระตุกจิต โหโคตรแรง โคตรแรง3ทีตายหรือเปล่าเอง เย็ดเค มารัวๆเลยนะเอง อะ ตัวสุดท้าย บอสเราตีตัวเดียวมันจะไหวไหมวะ บอสใหญ่อะ โอ้ยหมอนี่แม่ง max level เอาไปกินเลย มึงเอาไปกินเลย มึงเอาไปกินเลย เอาไปกินเลย โอ้แม่งกระตุกจริง เอากินเลย เอาไฟไปกินเลยโอ้โหแม่งโคตรแรงอ่ะ โอ้โหแม่งแต่แรกมากับการกระตุกเลยดิ ไปแดกเลย ไปแดกอีกทีนึง ตาย <laughs> โอ้โหตัวอื่นนี่ไม่เท่าไหร่แล้ว มันจะมาติดไอ้เจ้านี่แหละ Nightmare โดโดเนี่ย ผมต้องกลับบ้านก่อนวะ คือเราต้องเตรียมการดีๆนะเนี่ย ไอ้บอสมันตีแรงอะ่ะ มันยังไงกันแน่วะแล้วไอ้โซนี้มันให้ทำอะไรกันแน่ มันก็ใส่ไม่ได้นี่วะ มันให้เอาไปใส่ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้มันกินได้เนี่ย กินแล้วมันเพิ่มอะไรเพิ่มเลือดอะ มันเป็นกิฟเบอร์ธรรมดาเนี่ย เด็กได้หมดแหละ โอ้ยได้ยานี่มา แล้วก็แบ่งครึ่งยา แล้วก็ ยาเล็กใส่ไว้เลย ยาแดงอีก แล้วก็ ทิ้ง เนื้อ เหลือไว้อันนึง เดี๋ยวเราไปครับบอสมาก่อน ไหวไหมจ๊ะตัวเดียวอ่ะ หรือว่าเอาลูกมันไปดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้วะ ของเต็มอีกแล้ว โอ้ยพี่ชาย เต็มอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย อะ ไหนเม เอ้าสไปโนอีกเหรอ แม่เจ้า สไปโนกับอะไรอ่ะ เฮ้ยเราเอาไปไม่ครบครับตะกี้อะ บ้าบอจริงเลย ขาดอีก2ตัว โอ้โหเราคาบไว้แล้วแต่เราไม่ได้เอาไป บ้าบอจริงเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย จะบ้าตาย ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วครับพี่ มา ครับไว้แล้วไม่ได้เอาไป ต้องเจริญล่ะ ไอ้หมอนี่มันเดินช้าไปแล้วไปแบล็กเลย กินอีก กินอีก ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เองอะ ไม่เท่าไหร่ โอนไปดิ ริปเปอร์แม่งยังโหดอะ กินอีก กินอีก มาเลยต่อด้วยสไปโน คาใจอะ บอสไม่รู้ว่ามันขี่ยังไงอะ เอาไปกินเลย กินอีก โอ้ริปเปอร์แม่ง สบาย มีริปเปอร์แล้วสบาย โดนครับ โดนครับพี่น้อง โดนครับ โดนครับ แค่นี้ โอ้โห ของริปเปอร์ไม่ได้สักอันเลย ไปกลับบ้านอีกรอบนึง กลับไปกลับมาอยู่เนี่ย มาไอ้บอส ทำไมมันไม่ได้อะไรเลยตะกี้ หรือว่าเราต้องกินอันนี้ก่อนวะค่อยสู้ อันนี้เอาไว้เลย มา 1-1 นี่แหละนะ เราต้องกินยาไว้ก่อนอะ เราค่อยสู้ มาไอ้บอส ไม่เองก็ฆ่าแล้ววะ แดกยา แดก แดก มาเอง เอาไฟไปกินก่อนเลย ไฟอีก ไฟ ไฟรัวๆ ไฟรัวๆ โอ้ดีนะกินยาไว้ก่อนอะ แต่ยังมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยยาจะหมดแล้วเอง แดกเลย ต่อเนื่อง เอาบอสตายแล้วนี่ เอาบอสตายตอนไหนวะ มันตายแถวนี้แหละบอส ไม่ใช่วะ มันได้อะไรกันแน่วะเนี่ย มันได้แต่อานอะ ไนท์แมโซ ซับมอน มันต้องซับมอนยังไงวะเนี่ย ได้อานมาอันนึง ทำไงล่ะพี่ ผมไม่เข้าใจครับ มันต้องเอาไปใส่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ อันเนี้ย ไม่เห็นได้อะไรเลยครับ ได้แต่อาน
2,000 years later.
นะ ของตัวสุดท้ายไม่ drop คือ จบ จบ ไป อ่าฮะ หรือว่าตอนมันตาย เรางับดีวะ ตายเอ้ยตัวสุดท้ายอะ ตอนมันจะตายอะ มึงยืนแช่ไฟเลย ประเด็นคือมองอะไรไม่เห็นนี่แหละ อ่ะหยุดปลาเองหยุดปลา งับเอาเมื่อไหร่มันจะตายอ่ะลูกมึงแม่งกวนชิบหายเลย หาไฟไปอีกหนึ่งดอก เอา มึงเอาไปกินถี่ๆเลยงั้นนะ เออเหลือสัก20 10เออได้อยู่ตายละ แล้วออกมาทำแปะอะไรวะเนี่ย พอแล้วครับ ไม่ drop เลยอะ มันต้องทำไงวะ แม่งตีไปเยอะมากเลยอะ ไปกลับบ้าน คือแม่งงงมาก ที่จริงมันควร drop ให้แล้วนะ แม่งยาก็จะหมดเนี่ย ดูมันตีไปกี่ตัวแม่งเลือดหมดแล้วเนี่ย อันนี้10ตัว ดู เดดคิง <laughs> โหกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 6 4 24 27ตัวครับ ไม่ได้สักตัว คือมันทำยังไงอ่ะเลือดที่บ้านหมดแล้วเนี่ย โอ้โห มันก็ไม่ได้มีอะไรบอกนี่หว่า คือเราเกลือหรือว่ามัน drop ยากวะเนี่ย เนี่ยเลือดหมดแล้วเนี่ยเลือดม่วงอ่ะ โอ้เลือด regen ก็หมด แม่เจ้า อะไรวะ คือมันไม่ drop ให้เลยครับ ทำไงอ่ะใครรู้บอกที <laughs> ตีไปเยอะมากเลยนะ27ตัวเนี่ย คือไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว Nightmare มันจะมายากตรงที่โดโด้ครับโดโด้ริปเปอร์ โอ้โหแม่งเลือดหมดเลยอะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับสำหรับการตีบอสจบเกมนะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้มันมาขี่ครับ คือผมลองพยายามแล้วอ่ะตีไปตั้ง27ตัวนะ มัน drop ให้แค่แอนอ่ะ ก็ลองดูตอนที่มันตายก็ไม่มีอะไรเกิดออกมานะ ไม่รู้ว่า มันยังไงอ่ะ แต่เราก็น่าจะพอแล้วครับ สำหรับ mod ตัวนี้นะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ